สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน True Money Wallet ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทและก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับเราสามารถทำผ่านมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าทำบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ใครที่กำลังมองหาในส่วนของรายได้เสริมฟรี True Money Wallet ที่ไม่อยากเสียเงินไม่อยากเชิญเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรี True Money Wallet โดยที่ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำเงินฟรีผ่านมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากจะลองทำดูเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจค่อยลองไปสมัครลองไปทำเงินดูได้นะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเงินเนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับในการทำเงิน True Money Wallet นะครับเราต้องมีแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยเราจะดาวน์โหลดเข้ามาใช้งานผ่านมือถือก็ได้หรือว่าเราจะไปใช้งานบนตัว Google ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็น Android ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดในส่วนของ Google Play Store ถ้าเป็น iOS นะครับให้เราเข้าไปที่ App Store จากนั้นนะครับดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปนะจะมีรูปแล้วก็มีชื่อแอปนะครับสามารถค้นหาตามชื่อนั้นได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้วันนี้นะครับผมมีชื่อว่า surveyon นะครับเงินสดจากแบบสำรวจนะครับชื่อแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นรูปสีเขียวแบบนี้นะครับให้เราดูรูปดูชื่อให้ตรงนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับจากนั้นก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับสมัครไม่ยากนะดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะลองสมัครดูเลยก็ได้นะการสมัครเนี่ยไม่ยากทำตามขั้นตอนได้เลยครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยมันเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนตอนนี้เนี่ยทางแอปเขามีกิจกรรมแจกคะแนนเนี่ยค่อนข้างสูงเลยให้เราเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับอยู่ที่สี่ล้านสามแสนคะแนนนะครับเราสามารถเข้ามาลุ้นรับแล้วก็ทำในส่วนของภารกิจตรงนี้ได้เหมือนกันใครที่เล่นแอปนี้อยู่สามารถคอมเมนต์รีวิวในส่วนของตัวแอปนี้ได้ว่าทำมานานหรือยังถอนเงินไปเท่าไหร่แล้วก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยบอกว่าค่อนข้างยากกว่าจะใช้ในการทำเงินเนี่ยค่อนข้างนานก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมาชี้แนะแนวทางในการสร้างรายได้เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ชอบในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับไม่ชอบในเรื่องของการทำภารกิจการถอนเงินต่างๆนะครับอยากจะมีคะแนนแล้วก็ทำครบแล้วเนี่ยสามารถกดแลกเงินได้เลยแอปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่มันไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าระบบการเชิญเนี่ยไม่มีนะครับเราจะต้องทำด้วยตัวเราเองนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับเมนูที่หนึ่งเป็นอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ตอนนี้เนี่ยเขามีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับสี่ล้านสามแสน point นะครับคุณสามารถหาของขวัญที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณได้ไหมนะครับผมอ่ะระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดเนาะส องพันยี่สิบสาม ถึงวันที่ สาม เดือน สิบสอง นะครับผมภารกิจนี้ก็จะสิ้นสุดลงสำหรับอีเวนต์นี้เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะตรงนี้เนี่ยใกล้เคียงการรับของขวัญแต่การเตรียมของขวัญเป็นเรื่องน่าสนุกนะครับหรือน่ากังวลสำหรับคุณหรือไม่คุณจะทำอย่างไรในประเด็นปัญหาเรื่องการแลกเปลี่ยนของขวัญเหล่านั้นบอกเราและลุ้นงบประมาณสำหรับการรายการของขวัญของคุณนะครับเขาก็จะแบ่งตามนี้นะครับคะแนนเนี่ยสี่ล้านสามแสนคะแนนเนี่ยเขาแบ่งตามนี้เลยนะครับผมห้าแสนคะแนนเนี่ยแบ่งทั้งหมดสามคนหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ สามแสนคะแนนเนี่ยแบ่งห้าคนนะครับหรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับผม สามแสนคะแนนเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะก็แบ่งทั้งหมดห้าคนนะครับแล้วก็ หนึ่งแสนสามหมื่น คะแนนเนี่ยแบ่งทั้งหมดสิบคน หนึ่งแสนสามหมื่น เนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทอันนี้เราสามารถทำภารกิจนี้ได้ถ้าเราอยากมีรายได้นะครับสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในสามคนนี้หรือว่าทั้งหมดสิบแปดคนนี้ก็ได้นะครับเราก็รีบเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่มันจะหมดเขตนะต่อมานะครับผมอันที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นการโหวตนะครับการโหวตเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งโหวตนะก็สามารถทำได้สูงสุดวันละอ่ามากกว่าหนึ่งร้อยครั้งสูงสุดนะครับอ่าหนึ่งร้อยสูงสุดวันละครั้งนะครับผมอะไรของเขาเนี่ยรับคะแนนโหวตมากกว่าหนึ่งร้อยสูงสุดวันละครั้งนะครับผมอ่าสูงสุดก็วันละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับหนึ่งร้อยคะแนนแล้ววิธีการโหวตโหวตอย่างไรอ่ะก็กดเข้ามาที่โพลสำรวจนะครับกดเข้าไปแล้วเราก็ตอบโหวตนะครับผมพิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็ตอบลงไปนะแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะประมาณนี้นะครับลองเข้ามาโหวตดูนะไม่น่าจะยากนะครับเนี่ยครับกดตอบโพลนี้กดรับสองแต้มนะอันนี้ผมได้ที่สองแต้มนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับผมกดเข้าไปนะครับต่อไปนะอันนี้ได้รับสองแต้มเหมือนกันนะครับอันนี้คือการตอบโพลนะเราก็กดเข้าไปครอบครัวนะครับกดต่อไปรับสองแต้มนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับอันนี้คือเมนูที่สองนะครับต่อมาก็เป็นเมนูที่สามนะครับก็คือเมนู Home ตัวเมนูนี้นะครับก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่หลักสิบนะครับมีการที่อยู่ปัจจุบันของท่านคืออะไรนะครับแล้วก็กดเข้าไปตอบนะครับรับห้าสิบนะแต่ละหัวข้อนะครับเป็นการตอบข้อมูลส่วนตัวจะได้ข้อละห้าสิบคะแนนแล้วก็กดเข้าไปตอบตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับการอธิบายเชิงนะครับการสำรวจเชิงอธิบายก็คือการอธิบายข้อมูลทั่วไปห้านาทีสิบคะแนนนะครับผมต่อมานะครับขอแสดงความยินดีนะครับในส่วนของเดือนนี้นะครับรับหนึ่งนาทีรับหนึ่งร้อยนะกดตอบเลยอันนี้ง่ายมากกดตอบได้เลยอ่ะโอเคนะครับอันนี้ได้รับมาที่หนึ่งร้อยคะแนนแบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับรับไปเรียบร้อยกากบาทปิดไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการทำคะแนนตรงนี้เห็นไหมการตอบตรงนี้เนี่ยใช้เวลาห้านาทีข้อละสิบนาทีเราก็สามารถเข้าไปตอบลุ้นรับคะแนนเพิ่มได้จากที่ผมเปิดให้ดูนั่นเองนะครับเราอาจจะเป็นหนึ่งในสามก็ได้นะที่ได้รับในส่วนของ ห้าแสน คะแนน หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเราก็สามารถเข้าไปตอบภารกิจตรงนี้ได้นะครับและก็อะไรคือสิ่งสำคัญของการแต่งตัวคุณนะครับอันนี้หนึ่งนาทีรับ หนึ่งพัน เลยนะทุกคนหนึ่งนาทีทำได้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับและก็การสำรวจนะครับด้านล่างนะครับเป็นการสำรวจโชคดีนะครับรับ หกพัน คะแนนนะครับผมนี่เราก็เข้าไปทำได้เลยนะครับประมาณนี้ต่อมามาดูที่ประวัติการทำประวัติเนี่ยผมได้ไปตอบโพลนะสองแต้มสองแต้มนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยแต้มตรงนี้นะครับอันนี้คือคะแนนที่เราเก็บสะสมมานะต่อมานะครับผมการแลกเปลี่ยนก็จะเป็น True Money Wallet นะครับตามนี้เลยแลกตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนขึ้นไปนะครับกดเข้ามานะครับอ่านรายละเอียดในการแลกตรงนี้ได้กดดำเนินการต่อได้เลยวิธีการแลกเงิน True Money Wallet อันนี้แลกง่ายมากนะนะครับใส่เบอร์ Wallet ลงไปในช่องนี้นะครับผมแล้วก็เลือกรายการเติมเงินเป็น True Money Wallet นะครับกดเลือกปุ๊บกดเลือกจำนวนเงินในการแลกจำนวนเงินเนี่ยเขาจะมีให้เราแลกแค่สามรายการนะมีสามสิบบาทนะครับหกสิบแล้วก็เก้าสิบสมมุติว่าเรามีคะแนน ห้าแสน คะแนนนะครับตามที่เราได้รับรางวัลมาเนาะ ห้าแสน คะแนนเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับเราก็แลกรายการเก้าสิบ บาทเนี่ยได้เลยนะครับผมกี่ครั้งก็ได้จนกว่ายอดคะแนนของเราจะหมดนั่นเองนะครับอ่าอย่างเช่นผมเลือกเป็นสามสิบมันก็จะขึ้นแบบนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนถ้าเราเลือกเป็นหกสิบมันก็เลือกเป็น สองหมื่นสองพัน เก้าสิบ มันก็เป็น สามหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้เราจะแลก สามหมื่นสามพัน เนี่ยเก้า เก้าครั้งสิบครั้งก็ได้นะครับผมตามจำนวนยอดคะแนนที่เรามีอยู่ในระบบนั่นเองนะครับถามว่าแลกเงินกี่วันถึงเงินจะเข้านะเขามีรายละเอียดกฎของการแลกตามนี้เลยนะครับในการแลกเงินนะครับผมก็ประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่มีกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็คะแนนเนี่ยได้รับค่อนข้างเยอะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะมันเล่นแล้วก็ทำเงินได้ด้วยตัวเราเองนะครับถ้าคุณเล่นคุณสมัครแล้วคุณไม่ทำคุณไม่เล่นคุณก็ไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนเลยเพราะว่าไม่มีเมนูไหนที่เป็นการเชิญนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูตามความสามารถของตัวเราเองคุณจะเล่นหรือว่าไม่เล่นก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยผมแค่มาแนะนำช่องทางที่มันสามารถทำเงินฟรีได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ